นางสาวณัฐพัฒน์สงลำนะคะ ได้มาสานต่อเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้ปลูกผักกูด เพื่อรายได้เสริม จากไร่จากนาจากสวน เราก็มาทำสวนผักกูดเพิ่มค่ะ เป็นรายได้ต่อวัน เดือน
วันละเท่าไหร่หนู
วันหนึ่งก็อยู่ อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ500 บาทต่อวัน
500 บาทแล้ว หนูส่งเขาที่ไหน
ส่งที่แม่ค้า
คลองลาน
คลองลานค่ะ แล้วก็ตามออเดอร์ตามที่แม่ค้าสั่งหรือว่าบางทีก็มีคนแถวนครสวรรค์กรุงเทพสั่งโทรมาสั่งก็เก็บไว้รอค่ะ
ตามออเดอร์ เก็บไว้เหรอเขาก็มารับถึงที่
เขาก็มารับถึงที่ค่ะ ส่งอยู่ที่กิโลละ50 บาทค่ะ
กิโลละ50 บาท แล้วมันเหมือนธรรมชาติเลยดู
อยู่กับธรรมชาติค่ะ
ยอดใหญ่อวบ
ไม่มีสิ่งเจือปนอย่างอื่น พึ่งธรรมชาติอย่างเดียว
วันนี้ลืมเอาไม้มาว่าจะเอาไม้มาลืม ไปพาชมนิดนึงไปหนูไปอุ้ย
ก็จะมา เราก็พอถึงหน้าร้อนเราก็จะ มีการห่มฟางหรือว่าอะไรให้ค่ะ
โฮมฟาง
เพราะว่า เราจะไม่ใช้เคมี
เราจะไม่ใช้เคมีเนื้อที่รวมๆนี้เท่าไหร่หนูกี่ไร่
พูดง่ายๆ เฉพาะที่ทำสวนผักกูดมีอยู่ประมาณ8 ไร่ค่ะ
โอ้ย8 ไร่ไม่ใช่น้อยเยอะโอ้นี่ยังไงฟาง
ฟางก็อัดไว้
ฟาง หนู
เกี่ยวข้าวออกแล้วก็อัดก้อนไว้แล้วเราก็
จ้างเขามาอัดจ้างเขามาอัด
ใช่ค่ะ จ้างเขามาอัด
เขาเอาก้อนเท่าไหร่หนู
อันนี้เขาอัดให้ก้อนละ20 บาท
ก้อนละ20
แต่ว่าแน่น
แน่น
แน่น
เรามาตัดออกใช่ไหมเราเอามีดสับออกสับไปที่ว่า
ก็มัน
โอ
เราก็จะมาห่มฟาง
้ โอ้
ตามช่องที่เราเดิน
ว้าว เนี่ยนี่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 โอ้ย วัด
ก็แล้วแต่มัน ยังไงอะ
ฮะ
ปล่อยให้ธรรมชาติมันพึ่งกันเองอะอย่างพริกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ปลูก
โอ้ อ๋อแล้วนี่
ก็จะมีแค่ปลูก
หนูมาเก็บหรือยังเนี่ย
ยัง
โอ้
ก็จะมีแค่มาปลูกเสริมก็คือต้นทุเรียนต้นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
โอ้โห
อันนี้เราก็ไม่ได้ปลูกนี่
พริก
แดงเต็มต้น
แล้วหนูต้นเล็กมันไม่มีนี่หมายความว่าหนูถอนออกไปหรือว่า
ไม่ได้ถอนจากหุ่มฟางไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
อ๋อโฮมฝังแล้วต้นเล็กบ่ขึ้น อ๋อ
ใช่ อันนี้ก็เป็นมังคุดก็ปลูกมานานแล้วตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
เออเออ โอ้มังคุดต้นบักใหญ่
กำลังสุก
มังคุดแล้วก็กอไผ่อันนั้นมันก็ความเย็นอันคลองเลยหนู
คลองจ้ะ
โอ้ย
เดินไปนี่แม่
เดินเดินเดินเอาแบบเรียวๆยาวๆไปเลยไม่ต้องตัดต่อ
เรียว
ป๊าดโอ้นี่นี่
ถ่ายทอดสดใช่ไหม
เอออันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดถ้าไลฟ์สดมันก็ดีแล้ว โอ้
มังคุดเราสุกแล้วเหลือแต่สอยกิน
ย เฮ้อมังคุดก็สุก เอ้ย
แต่ยังไม่มีคนสอย ก็นี่แหละแม่ก็จะปลูกแบบว่าให้มัน
อืม อื
ธรรมชาติพึ่งธรรมชาติกันเองอ่ะ
ม นี่รายได้นี่ก็วันละ500 ถึง 1,000เนาะ
จ้ะ
วันละ500 ถึงหนึ่ง
แต่วันช่วงเทศกาลฟุก ได้2,000 3,000
2,000 3,000ช่วงเทศกาลแล้วทีนี้เราปลูกครั้งเดียวเก็บกินเก็บขายได้ตลอดชีวิตเรา
เก็บตลอด ยันถ้าลูกทำต่อถ้าลูกหนูทำต่อก็ดันทำต่อไปเรื่อยๆอะนะ
อ่าอ่า โอ้ยมันแบบว่า เหมือนตู้ ATM เนาะ
อืม
มันตู้ ATM ที่ว่าเราก็มากดเอา
ใช
กดเอา
่
เราจะเอาเท่าไหร่500 1,000 2,000ได้อยู่แล้วผักกูดนี่
จ้ะ
ผักกูดนี่คือ
มีคนบอกว่าถ้าปลูกผักกูดแล้วจะเอาไปขายที่ไหน
อืม ที่แรกนั่นเหรอ
ใช่
เออ
มีคนบอก จะไปขายที่ไหนผักกูด
เออ
มันจะ ยังไงจะขยายไปทำอะไรเยอะแยะเขาว่าเออ
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่เชื่อเขาไง
อ๋อเขาเรียกว่าไม่เชื่อเขานี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> ฮะก็
คิดนอกกรอบ
ใช่อาจจะนอกกรอบไป
เขาว่าเขาเรียกว่าคิดนอกกรอบ
เขาบอกว่าทำไร่ทำนามามันก็
เออเออ
เนาะแต่ว่าพอมา ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัวผักกูดช่วงอย่างปีก่อนที่มันแล้งจะจัดได้ข้าวแค่2
อ่า
เกวียน
อ่า
25 ไร่ได้ข้าว2 เกวียน
อืมเราลงทุนไปเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
200,000
2-3 แสนไม่รู้เลยเพราะว่าจ้างเขาทุกอย่าง
2-3 แสน นั่นคือขาดทุนไปแล้ว
ขาดทุนไปแล้วแต่ก็
แล้วเราก็ได้ตัวนี้มา
ตัวนี้ก็ทำให้เราอยู่รอด
เราได้ตัวนี้มาชดเชยที่เราหมดไป2-3 แสนที่เราลงทุนทำนา
ใช่
เราก็มาเก็บผักกูดขาย
ก็ เหมือนมีแบบออกซิเจนอะช่วยหายใจได้
อืม ใช่ใช่
เพราะผักกูด
อ๋อ แล้ว ผักกูดสวนนี้ไม่ได้มุงแสแลม
ไม่มีแสลมมีแต่ธรรมชาติ
ห่มด้วยฟางห่มฟางแล้วก็
ร่มไม้ธรรมชาติ
ร่มไม้ธรรมชาติ อืมอยู่กับธรรมชาติโอ้ย คือ บ้านสวนชินโชติปลูกก็จริงอยู่แต่มันไม่งามแบบนี้ก็เลยมาดูงานมาดูสวน
จ้ะ บ้านทุ่งนาดี
บ้านทุ่งนาดี
<laughs> เคยมีช่องเก้ามาถ่ายทำไปแล้ว
อืมบ้านทุ่งนาดี
จ้ะ
โอ้ อันนี้คือประสบความสำเร็จแล้วไล่เงินแสน สวนเงินแสนแน่นอน วันละ 2,000 3,000 หรือวันละ500ได้ทุกวันเป็นเงินเท่าไหร่ต่อปีต่อเดือน มันได้อยู่แล้วเนาะ
ได้
แล้วปุ๋ยเราไม่ใส่
ไม่ใส่ใส่ฟางใส่ฟางใส่
ใส่ฟาง
ขี้หมูบ้างเป็นบางครั้ง
ขี้หมู จ้ะจ้ะแล้วทีนี้น้องก็กำลังจะเก็บผักส่งเขาตามออเดอร์ค่ะก็ไปเลยค่ะแล้วจะถ่ายพาชมค่ะไป เดี๋ยวหนูไปเก็บเลยเดี๋ยว แม่จะพาชมผักค่ะหนูเก็บเลยนะคะ ป๊าดสะออน สะออนสะออนแท้ๆ ผลไม้ก็ได้ขายได้กิน
มันเหมือนจะดูรกนะแม่
ไม่รกไม่รกอย่างนี้แหละดีแล้วแบบนี้แหละดีแล้ว โอ้ย ป้าต้นยางนาก็มี
อันนี้ก็มีออเดอร์หน่อไม้มา มีเท่าไหร่เอาหมด
นั่น หน่อไม้ไผ่เนี่ยนะ
ไม้ไผ่
ไผ่ปลาเนี่ยนะ
ไผ่ทั้งหมดเลยแม่
โอ้ยไผ่แท้ไผ่แท้ <laughs> โมเมนต์ไผ่กิมซุงเด้อ
อืม กิน มีเท่าไหร่เอาหมดว่าสั้น
โอ้ย
หนูจะมี
โอ้ยสะออนสะออนเนี่ยวันๆเราก็อยู่ในสวนนี่แหละแล้วก็ไปส่งเขาแล้วก็ได้เห็นเงินแล้วแบงค์พันแบงค์500เนาะ สะออนสะออน เก็บ แบบยอดนี่สะอกสะใจจริงๆเนี่ย สะใจจริงๆเนี่ยนี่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 โอ้ย แล้วมันอ่อนเนี่ยมันอ่อนมันอวบเนี่ย
ให้มัน พึ่งลำแข้งตัวเองอะแม่มันก็เลย แบบสวยสวยแล้วก็ เหมือนมันแข็งแรงอะ
มันแข็งแรงเนาะ
เออ
แล้วก็มีทุเรียนด้วย ทุเรียนหนูตัดยอดมันเลยนะสกัดยอดมันเลย
ไอ้แม่พ่อจะมาตัดอยู่แต่ฝั่งนู้นพ่อตัดแล้วเป็นลูกแล้ว
อ๋อสกัดยอดมันเลยเขาว่ามา
เพราะว่า
<laughs> เขาว่ามาเราก็ว่าไปเราก็เกษตรมือใหม่เหมือนกัน
อันนี้ก็ทำมั่ว
ทำมั่วๆค่ะอันนี้เป็นพริกขี้หนูพริกขี้หนูนี่ก็ ขึ้นเอง
ขึ้นเองธรรมชาติ
แต่มันอยู่กับต้นไม้เนาะมันก็เลยงาม
ธรรมชาติทั้งนั้น
โอ้ยทุเรียนทุเรียนมะเขือพวง
นั่นต้นอยู่ต้น
ฮะ
ไอ้ ต้นมะนาวนั่นน่ะเก็บทีได้เป็นกิโลนั่นน่ะ
โอ้ยกิโลละ100
หนูขาย200นั่นนะ
โอ้200แล้วของหายาก
หนูทำเป็นขีด ถุงละ10 บาท10 บาทแล้วหนูทำอันเป็นขีดนะ
ว้า ไปชมนี่ เนื้อที่8 ไร่อ้าว ไม่ต้องมุงแสลม มาดูตัวอย่างเขาที่เขาไม่มุงแสลมเนี่ยโอ้โหทำแบบนี้โฮมฟางโฮมฟาง ด้านนี้มันอยู่ที่โล่งแจ้งมันก็ยอดไม่ค่อยใหญ่เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรปลูกไว้ ร่มให้เขาก็มีกล้วยมีเงาะ มีกล้วยมีเงาะ มีกล้วยมีเงาะ นี่ พาชม มาดูด้านนี้ นี่ตอของ อะไรนะตอมะม่วง
ตอมะม่วง
ตอมะม่วงก็เนี่ยนะได้กินเห็ดนะ หนูเยอะแยะ ห่มด้วยฟางต้นเล็กก็ไม่ค่อยขึ้น ทุเรียน สวัสดีค่ะสาวน้อยเอาไปไหนกันเด็กๆโรงเรียนยังไม่เปิดเหรอ ดู มังคุดละมุดลำไยผลหมากรากไม้อุดมสมบูรณ์ นี่เป็นบ้านสวน <laughs> ด้านนี้ก็มีเนี่ยพืชอะไรนะพืช <laughs> ไอพริกพืชผักสวนครัวปลูกกินปลูกขาย เงาะกำลังติดลูก มะละกอ เนื้อที่8 ไร่เยอะ ค่ะ โอ้ทุเรียนก็ติดลูกแล้ว ทุเรียนติดลูกแล้วค่ะด้านนี้ นางปัญญาคมขำ เนี่ยค่ะ ยินดีต้อนรับ นางปัญญาคมขำนาสวนผสมไร่นาสวนผสม เดินตามรอยเท้าพ่อเนี่ยค่ะ เป็นบ้านสวนที่อุดมสมบูรณ์เนื้อที่8 ไร่ นี่ค่ะคือเจ้าของตัวจริงอันนั้นลูกสาวเนาะ
เพื่อนกับผู้ใด
ฮะ
เพื่อนกับผู้ใด
ไอ้ ป้าทำ YouTube ถ่ายทำคลิปไปลง YouTube นะ
โอ้
สวัสดีคุณผู้ชมนะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเนาะเจ้าของนางปัญญาคมขำแน่เนาะ
จ้า
แน่เนาะ
จ้า เดี๋ยวนี้ปล่อยให้ลูกทำแล้วเลี้ยงหลาน
อ๋อก็คือว่าน้องเมื่อกี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ทำต่อ แล้วก็น้องก็แข็งแรงเนาะเก็บก้มเก็บผักกูดนี่มันก็เจ็บเอวร่างเจ็บเอวเนาะ
โอ้ยเจ็บจ้ะเมื่อย
เออแล้วก็หนักก็เหนื่อยเพลียไปหมดเลยนะ
จ้ะ แล้วเดี๋ยวนี้เล็งด้วยลูกค้าเยอะ
เออแข้งขานี่พันกันเลยนะ
<laughs>
แล้วน้องอ่ะเขายังสาวอยู่เนาะ
จ้ะ
ให้ลูกทำไป
จ้ะ
เราปลูกให้ลูกแล้ว
จ้ะทำให้ลูกหมดทุกอย่างแล้ว
ทำให้ลูกหมดทุกอย่างนี่คือว่า เหมือนอะไรอ่ะเหมือนตู้ ATM ให้ลูกกดเอา
<laughs>
เนาะ
จ้ะ
กดเก็บกดเอาได้ทุกวันทุกวันเลย
จ้ะ ใครขยันก็เจ็บ
เออ
ใครขยันก็เก็บเหมือนเก็บเงินแหละ
ใช่
จ้ะ
อุ้ยยอดมักใหญ่มักใหญ่อ่าเอ้ย
เนี่ย จ้ะ <laughs>
ยอดใหญ่แท้
จ้ะทั้งคนไปชมมาเตะทุเรียน
ลูกใหญ่ตี
น่ะเป็นหน่วยใหญ่แล้ว
โอ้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 น่ะต้นมักใหญ่อู
จ้ะเข้าไปอย่างย่าง้เข้าไปต้นนี้ต้นนี้เพิ่งได้4
มี
ปีน่ะต้นนอกน่ะ
ตี โอ้โอ้โอ้
ในข้างนอกน่ะ
โอ้
ไอ้ต้นนั้นได้7 ปีแล้วเข้าไปป้าย่างเข้าไปแล้ว
โอ้ ย่างเข้าไปต้นนั้นเท่าใดนะจักปีนะ
7 ปี
7 ปี
จ้ะ
สวยงามอารามแท้แหล่ตะลึง ป๊าด
มา
อืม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 
มา มายายไป
อืมอืม
แต่ฉันก็ได้แต่ก่อนข้ามก่อนเดียวนี่ละ
เนี่ยคนเดียวเนี่ยนะ
ไอ้คนนั่นมันไปโรงเรียนมันโตแล้วมันบ่เมื่อยแล้ว
อันนั้นนะตี โอ้ย
อันนั้นมันบ่เมื่อยแล้วอันนี้มันตัวน้อยอยู่เนี่ย
จ้า
อันเนี้ยเดี๋ยวสี่